สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บางเดื่อปทุมธานีนะครับมีร้านอาหารป่ามาแนะนำกันอีกแล้วครับชื่อร้านอาหารป่าบางเดื่อเลยครับร้านอยู่เส้นปทุมธานีสายในก่อนถึงวัดบางเดื่อเยื้องๆกันเลยครับถ้าใครมาเนี่ยอย่ามองหาป้ายร้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ป้ายมันซีดจนมองไม่เห็นแล้วครับเดี๋ยวจะขับเลยเอาเป็นว่าพอเราขับมาเห็นหลังคาวัดบางเดื่อพอถึงทางโค้งก็ชิดซ้ายเลยนะครับร้านอยู่ใกล้กับก๋วยเตี๋ยวเรือโกเหม่งครับสามารถจอดรถหน้าร้านหรือว่าฝั่งตรงข้ามได้เป็นร้านเล็กๆมีไม่กี่โต๊ะครับทำกันในครอบครัวแต่ว่าเขาเปิดมานานแล้วนะครับไปถึงคุณแม่ก็กำลังทำปลาดุกฟูผัดพริกขิงเลยเป็นเมนูแนะนำของที่นี่ครับขายดีมากทำทีนึงเป็นกะละมังแบบนี้เลยนะครับจริงๆพี่ๆแฟนเพจหลายคนก็เชียร์ให้มาร้านนี้กันเยอะเป็นร้านดังเลยแหละครับเคยไปออกหลายรายการมีดาราคนดังมากินกันเยอะครับส่วนเมนูอาหารก็จะเป็นอาหารป่าปลาแม่น้ำแล้วก็มีปลาหลากหลายชนิดครับปลาบึกปลาเทโพมีกบมีปลาไหลหมูป่านกเก้งกวางแล้วก็อีกหลากหลายครับคุณแม่เป็นคนลงมือทำเองทุกเมนูรับประกันความจัดจ้านความแซ่บแล้วก็ความว่องไวนะครับอาหารจะรอไม่นานแต่จะมีที่รอนานหน่อยนึงก็คือแกงฉู่ฉี่ปลาหมอครับเขาบอกว่าฉู่ฉี่ปลาหมอร้านนี้ทีเด็ดเลยครับเป็นสูตรโบราณมีวิธีการทำที่ซับซ้อนเริ่มจากการนำปลาหมอสดไปต้มเคี่ยวกับพริกแกงให้สุกนะครับจนน้ำมันระเหยออกเหลือแค่นี้นะครับแล้วก็ตักปลาพักไว้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาปรุงน้ำแกงครับพวกแกงกะทิต่างๆเขาก็จะใช้เป็นกะทิสดนะครับเคี่ยวไว้เป็นหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็จะตักหัวกะทิมาผัดกับพริกแกงที่เหลือนะครับปรุงรสให้ออกเค็มๆหวานๆหน่อยแล้วก็เอาปลาหมอใส่กลับลงไปให้น้ำแกงมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฉู่ฉี่ปลาหมอร้านอาหารป่าบางเดื่อมาแล้วห้ามพลาดเลยนะครับปลาหมอตัวใหญ่ๆ2ตัวเต็มจานเลย240 บาทนะครับปลาหมอเนื้อนุ่มน้ำแกงรสชาติกลมกล่อมหอมมันกะทิเผ็ดกำลังดีเมนูต่อมาเป็นผัดเผ็ดนกครับที่เขากำลังสับอยู่ก็เป็นเนื้อนกกระทานะครับที่นี่เขาจะไม่ค่อยมีกระดูกเลยนะผัดเผ็ดนกมันต้องสับละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับแล้วก็จะเอาไปรวนแห้งๆใส่กระชายแล้วก็ผัดคั่วกับพริกแกงเผ็ดแบบแห้งๆเลยใส่พริกไทยอ่อนเพิ่มความหอมด้วยใบยี่หร่าและใบมะกรูดครับจานนี้150 บาทแล้วดูปริมาณที่เขาให้นะครับเต็มจานเลยครับเป็นผัดเผ็ดนกที่เราได้กินเนื้อนกแบบเต็มปากเต็มคำความเผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าอาหารป่าเนี่ยมันต้องเผ็ดอยู่แล้วใครไม่กินเผ็ดบอกเขาได้นะครับแต่จานนี้ถูกใจครับอร่อยจริงๆแล้วก็ปลาดุกฟูผัดพริกขิงไข่เค็มที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะครับจานละ80 บาทอันนี้ไวมากเพราะว่าเขาทำไว้ทีละเยอะๆเพราะว่าทำทีละจานเนี่ยมันทำยากครับต้องผัดนานสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยปลาดุกฟูผัดพริกขิงเขาจะกรอบเลยนะครับแล้วก็ออกหวานเผ็ดกินคู่กับถั่วฝักยาวแล้วก็ไข่แดงเค็มมันจะตัดรสเข้ากันพอดีเมนูต่อมาเป็นยำกบต้มครับไม่บ่อยที่เวลาเรากินแล้วจะสั่งกลับบ้านนะครับยำกบเนี่ยผมต้องสั่งกลับเลยเพราะว่าเป็นรสชาติที่ตามหามานานครับรสชาติแบบนี้หากินยากความอร่อยของยำกบก็คือเครื่องพริกเผาเนี่ยแหละครับที่เขาทำเองมีพริกหอมกระเทียมเอาไปเผาแล้วก็ไปคั่วแล้วมาตำรวมกันนะครับใส่ในยำกบแล้วก็ต้องเป็นกบต้มด้วยนะครับความเปรี้ยวมาจากมะขามแล้วก็มีมะม่วงซอยนิดหน่อยมันจะเปรี้ยวอมหวานนิดๆแล้วก็จะหอมพริกคั่วครับผสานกับเครื่องสมุนไพรสดทั้งตะไคร้ซอยหอมแดงซอยแล้วก็ใบสะระแหน่ดูความเข้มข้นนะครับโอ้โหนี่แหละของแท้เผ็ดซาดิสมากครับจานนี้ 150 บาท ต่อมาเป็นต้มยำปลาบึกครับปลาแม่น้ำไซส์ใหญ่เนื้อแน่นหนังหนึบเป็นที่นิยมของผู้บริโภค วันนี้เราสั่งเป็นต้มยำขอแบบแซ่บๆพริกยกสวนมาเลยแล้วกันเขาทำไวมากนะครับแต่จะเดินมาเสิร์ฟช้านิดนึงเพราะว่าน้ำต้มยำเนี่ยเขาปริ่มขอบหม้อมาเลยครับดูดิครับแล้วก็ราคา 150 บาทปลาบึกเนื้อแน่นส่วนต้มยำเปรี้ยวเผ็ดแซ่บแล้วก็หอมพริกแห้งคั่วครบสูตรครับดับความเผ็ดด้วยปลาเทโพทอดน้ำปลาปลาเทโพเนี่ยทำได้หมดเลยนะทั้งแกงป่าฉู่ฉี่ต้มยำหรืออีกหลายๆเมนูนะครับหรือว่าจะทอดน้ำปลาทั้งชิ้นแบบนี้ก็ได้แต่ต้องทอดให้หนังมันกรอบๆเลยมันถึงจะอร่อยนะครับแล้วก็ราดด้วยซอสน้ำปลาหวานๆเค็มๆกินคู่กับยำมะม่วงลองดูนะครับจานนี้150 บาทแล้วก็จะมีแกงป่าปลาไหลครับปกติปลาไหลเนี่ยต้องผัดเผ็ดหรือว่าผัดฉ่านะครับแต่ว่าลองแกงป่าเขาดูนะเวลาสั่งเนี่ยให้กะปริมาณคนกับอาหารดีๆนะครับเพราะว่าเขาให้เยอะจานใหญ่กินไม่หมดหรอกครับแกงป่านี่มาเป็นหม้อแบบนี้เลยจริงๆกินได้ทั้งบ้านเลยนะครับแล้วก็ราคา 180 บาทเนี่ยครับถือว่าไม่แพงเลยแล้วก็จานนี้เป็นเก้งผัดพริกไทยดำเนื้อเก้งเขาจะเอามาหมักนิดนึงก่อนที่จะไปผัดกับกระเทียมพริกไทยดำแล้วก็จะใส่พริกไทยอ่อนมีหัวหอมต้นหอมพริกหวาน3สีลงไปรสชาติร้อนแรงแล้วก็หนักพริกไทยดำจริงๆคำเดียวรู้เรื่องเลยครับจานนี้150 บาทถ้าใครไม่กินเผ็ดก็มีปีกไก่ทอดนะครับทอดร้อนๆแป้งกรอบเนื้อนุ่มไม่อมน้ำมันกินกับน้ำจิ้มไก่จานนี้90 บาทครับวันนี้ก็ต้องห่อกลับแล้วครับเพราะว่าอาหารเยอะจริงๆครับใครจะมาเนี่ยเตือนไว้ก่อนนะครับเรื่องความเผ็ดไม่กินเผ็ดเขียนบอกเขาไปด้วยกับอีกเรื่องนึงคือปริมาณอาหารที่เขาจะให้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูเด็ดๆที่เรายังไม่ได้สั่งครับผมก็ถือว่าเป็นร้านอาหารป่าที่เด็ดย่านปทุมสายในเลยร้านเขาจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปถ้าไปเสาร์อาทิตย์คนอาจจะเยอะนิดนึงอาจจะต้องโทรไปก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ